เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกะปิและวัตทุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคนสิทิงปัญจมาเตหิพิกขุสเตหิสัพเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจรโรกรธาตูหิเทวตายหุยเยนะสันนิปะตาติตา โหนติพะควานทัศนา,ายะพิกขุสังคานจะอาทโคจตุนนางสุทาวาสากายิกานางพาวานางเอตทาโหนยังโคพัควาสกเกสุวิหารตีกับปิลาวัทสมิงมหาวนเนมหาตาพิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิพิกขุตะเตหิ สัพเพเหวารหันเตหิทัสหิตจารกาทาตูหิเทวตาเยพุยเยนสันนิปะตะตาโหนติภาควันตังทัสนายาภิกขุสังคันสันนูนามยามปิเยนะภัควาเตนุปาสังกเมยมา อุปสรรคะมิตะวพภะคาวโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสย,ยามาติอะทะโคตาเทวตาเสยทยาปีนามาภาละวาปุริโซสซัมมินชิตังวาภาหังปะสาเลยยาปะสาริตังวาภาหังซัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตระหิตาภะคาวโตปุริโต ปาตุระหังสุอทัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตะวาเอกมันตังอัดทั้งสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ อาหารสัมโยปวานัสมิงเทวากายาสมาคาตาอาคา,ามหาอิมังธรรมะสมายังทักขิตาเยวะปะปาราชิตะสังคันติอัคโคอ,อาปาราเทวตาภะควโต,วตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสิตัตระพิกขาวสมาธาหังสุจิตังอาตโนอุชุกะมะกะสุ สารธีวะเนตานนิคะเหตวาอินทิริยานิรักคันตีปันทิตาติอทาโคอปปาราเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอาภาสิเชตวาคีลังชเชตวาปรีคัองอินทาคีลังโอหั จามะเนชาเตจารันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอัป,ปราเทวตาภคะวโตสันติเกอิกมังคาทั้งอภาสิเยเกสิพุทธังสารนังคาตาเซนาเตคาิิสันติอปายา ภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวากายังปร,ริปูเรศสันตีติอัทโคพะขาวาพิคูอามันเตสิเยพูยเยนะพิขเวทัาสะสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปาติตานโหนติตถา,าคตา อังทัสนายพิกขุสังคันจะเยปิเตพิขาเวอเฮสุงอตีตามาธานาอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตซัมปิพควันตังเอตะประมาเววยวเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุเสยทาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิขเวพรวิสันติอาณาคตะมัทธานางอารหันโตซัมมาสัมพุทธาเตซัมปิพควันตังเอตะประมาเย วเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเซยทาปิหยยหยะไมฮังเอตระหีอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตตายิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีภิกขเวเทวกายานางนามามี สังสุนทาสาธุกังมานะสิกโรธา,าสิสามีติเอวัมพันเตติโคเต,ต,ตพิคูพระคะวโตปัจัตโซสุงพระคะวาเอตะทวโวจะสิโลกามนุษตกามียัตถภูมิมาตทาสิตาเยสิตาคิลิขัพรังปะหิตาตาสมาหิตาปุทูศีหาวะสัลลินา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปปะสัน,นมะนาวิลาพิโยปัญจะสะเตยตัตวะวะเนกปิลวัทาเวตะโตอามาันตยิตสัตตะทา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวเตจะอาตับปามาการุงสุตวาพุทธศาสาสานังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุษสานังทัสสนังอเปเกสตังมัตถุคุงสหัสังอาทัสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัทถสุ้ง อะเปเกนันตามาทักคุ้งฮิสาสัภา,าพุดาอาหุงตันจะสับพังอภินยายาวะวะคิตวานะจากขุมาตะโตอามันตยิตสัตธาสาวเกสาส,าสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต,ะตะวิชานาถะพิขาวเยโวหังกิตตะยยิสามีคิราหิอุนุป อุาโสสัตสหัสวาวยาคาภูมิกาปิวัฒวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทามานาอภิกามุงพิคูนางสามิติงว่านางชาสหัสาเฮมาวตายาคานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมธมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางซาตาคิราติสาหาสายัค้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอิเจเตโซรสาสหาสายัค้านานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยยาสสีโนโมทมานาอภิกามุพีคูนางสมิติวันนางเวสามิตาปันจัสตายาคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทมานาอภิกามุพิคูนางสมิติวันนาง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสานิสเวสนางพิโยนางสตาสหาสสังยักคานางปยิรุปปาสติกุมพิโรราชคหิโก โซปะคะสัม,มิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตาราโทปัสสตีคันทภพานางอาทิปติมหาราชายาตาสิโซปุตตาปิตัสสภาหะโว อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสโนโมธมานาอภิกามูพิกขูนางสมิติวนา,านังทักนันจัตทิสังราชาวิรุณโฮตับปะสาสติกุมพันธานางอาทิปาติ มหาราชายาสสีโนโซโปุตตาปิตาโซพาหาวอินทามามามหาพารล,ลาอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสีโนโมทามานาพิกามุงพิคุณะสมีติวนานัง ปัชิมันจะที่สร้างราชาวิรูปะโคปัสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายาสาสิโซปุตตาปิตาสะพหาวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวานโตยาซาสิโนโมมามาณภิกามุงพิกคูนางสามิติวนาง อุตตรันจัติสังราชาอุกุเวโรตับปซาสตียักคานางังอาทิตีมหาราชายาซสาสีโซปุตตาปิตาสพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมานโตชุติมานโตวันนวันโตยาสาสีโนโมทมานะอาอภิกามุภกคูนางสมิติงวะนางปุริมาทิสังทตรารโททักิเลนวิโร หาโกปาชิเมนาวิรูปาโคกุเวโรอัตรัง ทิสังจาตาโรเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสา,ธาทธรรมละมานาอัตังสุวเนกาปิลวัตทเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวินจะนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิดูจะวิตุโตสหจันทน,นกามาเจโทจะกินนุ มันทุนิมันทุจัปนาโทโอปะมันโยจัเทวสูตโตจะมาเตียรีจัตตาเซโนจัคันทัพโณนโรราชาชโนสโพอาคูปันจัสิโคเจวติมพรูสุริยวัชชา,าเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหราชุพิ โมทนมนานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวานังอทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตาชกาการพัสสตราอาคูวยาคาสหายาติวิยาม,มุนาทตาัตราจาอาคูนาคายาซาสินโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติวานัง เยนาคราเชสหาสาหารันตีทิพาธิชาปักคิวิสุทธาสักคูเวหายาสาเตวนามาชบมบตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอาพยานตธานาคราชามาสิสุปันนาตโตเคมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปต,ตวา หายันตานาคาสุปันนาสารณมากะสุงพุทธังชิติตาวชิราหาเทนาสุมุตทางอสุราสิตาพาตาโรวาสวาวเซเต,เตอิทิมันโตยาาสิโนการกัญชามาหาพินสมาอสุราธานวาเขคาสาเวปาจิตไต สุจิตติจาปหาราโทนมูจีสหัสตันจะพริปุตตานางสาเพโวเวโรจานามกาสันในหิตวาพริงเซนางราหุพัทมูปาขามูสามาโยธาพัทันเตพิคูนางสมิติงว่านางอาโปจเทวาปทวีจะเทโชว,วายโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทโว โซมาจะยาสาสาสหาเมตตากรุณากายกาคาคูเทวายาสาสีโนทเซเตทัสสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันในวันโตยาสาสีโนโมธมานาอภิกมามุงพกคูนางสามีตีวนาเวนทูจาเทวาสหรีจาอัมาจะทุเว ยะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสะสสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรากิตา นักขตานีปุรากิตวาอาคูมันทะภาลาหากาวาสูนางวาสาโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททะเซเตทะสะทากายาสเพนานนตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวานโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุมพีคูนางสมิติวานังอาทาคูสหภูเทวาชลาพักกิ คาริวาอริถากาจะโรชา จาอุมมังปุพานิพาสีโนวรุณาสหาธรรมมาเจาะจุตาจะนาเนชากาสูเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสวนเนสีโนทเสเ,เตทศทากายาสัพเพน,นานตวันนิโนาอาทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตายาสสิโนโมทมานาอภิกามุงพีคูนางสมิติวานางสมานา มหาสมานา,าสนุตสามานุสสุตตมาคิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนตปะทาสิกาอาทาคูหารายโยเทวาเย จาโรหิตวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสาสิโนทเสเ,เตทัสทา,ากายาสัพเพมานัตตวานนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นาวานนวานโตยาสาสิโนโมทมานาภิกามุงพิกขูนางสม,มีติวานัง สุกาการุมหารุณาอาคูเวคันะาซาสหาโอทักตะคไยยาหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สัทธามัตาหารคาคะชามิสก,กาจายาสัสีโนทัทายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติเทเซเตสัากายาสัพเทนานาติวันนิโนอินติมานโตชุติมนตววานโตวันนวานโตยาสัสีโนโมทมานาอาภิกามุงพีคูนังสมีติวนานังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายาสิโนลัมพิ ตับกาลามาเสธทาโชตินามาจะอาสาวนิมมาณราติโนอาคูอาทาคูประนิมมิตาทะเสเ,เตทัศทากายาสัพเพนานาตะาวาันนิโนอิทิมานโตชุติมานโตวันนาวานโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงพิกูนางสมีติวนานัง เทเทเทวนิกาสัพเพนานตวันนิโนนามันนะ้เยนะอาคันชุงเยจันเยสัิสาสหาปวุทธาชาติมาคีลัง เยจันเยทิธาสหะปวตถาชาติมากคีลังโอคตินนามะนาสวังทักเคโมคตะรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสพามมาปรมาโตจะปูตาอิธิมาโตสหาสนังกุมาโรติดโซจะโซปะคาสมีติงว่านางสหัสมาพรมมโรกนางมหาพรามมาพิติต ธาติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสีโสทเสตะทะอิสราอาคูปเจกะวะสาวาติโนเตสันจามาชโต,ชตอาคาหิโรริโตปริวาริโตเ <c oughs> ตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาสัพพรมมามเกมาราเซนาอภิกามีปัสกัน ฮาสามันทิยังเอทะคันหาถาพันทักถาราเคนะพันทเมเมรมัาถูโวสมันตาปริวาเรธรมาโวมมุนจิตถาโกจินางอิติตัถามหาเสโนกันหาเซนางอเปสยยปานินาตละมหาจะสรังกตวาเพระวังยะทาปาวุสโกเมโทธนยันโตสุวิชุโกตทาโสปุจจา ทาวติสังกุธโธอสยังวาเซตันจาสาพังอภินยาเยาวะวะคิตวานาจากขูมาตะตะอามันตตตีสาธาสาวเกซาสเนระเตมาราเซนาอภิกันตาเตวชานาทพิขาวโเตจะอาตับมากาักรุงสุตวาพุทธศา,าสาสนางวิตราเหิปักกามุงเนสังโลมปี อินชยุงสัพเพวิชิตตาสังคามาพยาติตายาสสิโนโมทานติสหาภูเตเห็นสวากาเตชะเนสุตาตี